ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะมา ทำสูบลมราคาถูกๆนะครับ ให้สามารถเติมลมยางในแบบจุ๊บเล็ก นะครับ FV ได้นะครับ แล้วก็ AV ได้ก็คือเป็นจุ๊บใหญ่จุ๊บเล็กนะครับ โดย แล้วก็ ใช้หัว ตัวนี้นะครับ หัวจุกลม นะครับของเดิมจะรองรับเฉพาะจุ๊บใหญ่ นะครับแล้วก็ซื้อตัวนี้มาจะรองรับทั้งจุ๊บเล็กจุ๊บใหญ่นะครับ ไว้แบบสูบราคาประหยัดนะครับ สามารถเติมลม ยางในรุ่นใหม่ๆได้นะครับ อาจจะไม่มีเกจวัดความดันลม แต่ว่า ก็สามารถเติมลมได้นะครับ โดยอาศัยการ บีบนะครับ ความดันยางลมได้ นะครับ วิธีการแล้วก็ คลายตัวนี้ออกมา แล้วก็ดึงตัวนี้ออก นี่ตัวเก่าชุดเก่า ใส่ตัวชุดใหม่ตัวนี้ อาจจะแน่นสักนิดนึงครับเพราะหัวมัน ถูกขยายตัวนี้ครับอาการนี้ ก็ดันตัวนี้เข้าไป แล้วก็ปิดตัวนี้ นี่ครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้จุ๊บลมราคาถูก ที่สามารถเติมลม ยางในรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เป็นจุ๊บเล็กได้ แล้วก็จุ๊บใหญ่หรือเป็นยางมอเตอร์ไซค์ก็สามารถเติมได้ทั้งสองระบบนะครับ ในหัวเดียวกัน ก็ลงทุนเพิ่มอีกไม่กี่บาทนะครับหัวตัวนี้ ประมาณ100-200 บาท ครับขอบคุณครับ